ทีนี้ไปดูรายการการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่แห่งปีก็ว่าได้นะครับ โดยจังหวัดสงขลาก็ต้อนรับนักแบดกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนจาก สิบเก้า ประเทศ ลงชิงชัยระเบิดความมันกับการแข่งขันกีฬาแบดมินตันระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ในรายการคีโปรหาดใหญ่อินเตอร์เนชั่นแนลแบดมินตันสวัสดีครับ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบ ชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาทครับ ที่ศูนย์กีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สโมสรแบดมินตัน เอฟ วาย ซี การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เทศบาลนครหาดใหญ่ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ร่วมเปิดการแข่งขันแบดมินตัน ในรายการคีโปรหาดใหญ่อินเตอร์เนชั่นแนลแบดมินตันสวัสดีครับ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบ โดยมีนายกรทัพพรังสีอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจัดการแข่งขัน นายอามัดเป็นอาหลี รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนักกีฬา และผู้สนใจเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Sport for All เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสในการแข่งขันแบดมินตันและออกกำลังกายอย่างสนุกสนานนะครับ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทมืออาชีพทั่วไปและมือสมัครเล่น ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง แปดสิบห้า ปี โดยแบ่งแต่ละรุ่นเป็น ห้า ประเภท ได้แก่ประเภทเดี่ยว ประเภทคู่ ประเภททีมผสม ประเภทสามีภรรยา และประเภททีม สาม คน โดยมีนักกีฬาอาวุโสอายุมากที่สุดครับ แปดสิบเจ็ด ปี เข้าร่วมทำการแข่งขันด้วยครับ
สำหรับการแข่งขันแบดมินตันในรายการคีโปรหาดใหญ่ อินเตอร์เนชั่นแนลแบดมินตันสวัสดีคัพ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบ เป็นการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนักกีฬาจาก สิบเก้า ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมการแข่งขันกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน ได้แก่ประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ จีน อินเดีย ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา สวีเดน เยอรมนี ปากีสถาน อังกฤษ ศรีลังกา กานา บังคลาเทศ โครเอเชีย และบรูไน นอกจากนี้ยังมีนักแบดมินตันชื่อดังเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ได้แก่สลักจิตพลสนะ อดีตนักแบดมินตันหญิงทีมชาติไทยติดอันดับหนึ่งของไทย และอันดับสูงสุดมือ สิบสอง ของโลก ทรงพล อนุกฤตยาวัน อดีตนักแบดมินตันคู่ผสมทีมชาติไทย ประสบความสำเร็จในการแข่งขันหลายรายการ โดยเฉพาะรายการ เจแปนโอเพ่น ปี สองพันเก้า วัชระบุรณเครือ อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย คว้ารางวัลรอบชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทคู่ผสม ในรายการโตโยต้าชิงแชมป์ประเทศไทย นันทการยอดไพไพสงฆ์นะคะ อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย คว้าแชมป์ประเภทชายคู่ รายการ Yonex Sunlife เวียดนาม อินเตอร์เนชั่นแนล ชาเลนจ์ สองพันสิ สิบแปด ชานเปงซุน อดีตนักกีฬาแบดมินตันคู่ผสมทีมชาติมาเลเซียติดอันดับหนึ่งในสิบคู่ผสมของโลกก้าวสู่อันดับสามของโลกในปี สองพันสิบสอง และได้เหรียญเงินกีฬาโอลิมปิกที่กรุงริโอเดจาเนโรปี สองพันสิบหก และนักกีฬาทีมชาติสิงคโปร์ซิงไอยิงเหรียญทองแดงนะคะเอเชียนเกมประเภททีมหญิงที่โดฮาปี สองพันหก ค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยผลักดันจังหวัดสงขลาเป็น sport city ได้เป็นอย่างดี และเป็นการแข่งขันกีฬาแบดมินตันที่เป็นโอกาสอันดีสำหรับประเทศไทยครับที่ได้แสดงศักยภาพให้เห็นในความพร้อมในการต้อนรับทัพนักกีฬากว่าพันคนจึงอยากขอเชิญชวนนะครับมาร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาจากนานาประเทศได้ณศูนย์กีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ